ถ้าดูคลิปนี้จบ ทุกคนจะรู้ว่าเสื้อทีมของคุณเหมาะกับเนื้อผ้าแบบไหน ถ้าเป็นสายลุย งานช่าง งานรถ หรือเสื้อบอล เราแนะนำเป็นเนื้อผ้าไมโครเรียบ เพราะมีความแข็งแรงทนทาน เนื้อผ้าทอแน่น แต่ถ้าต้องการความเป็นทางการ หรือเป็นพี่ๆพนักงานออฟฟิศ Finix แนะนำเป็นเนื้อผ้าไดเทค เพราะว่าเนื้อผ้าอยู่ทรง ไม่หนาไม่บางจนเกินไป เนื้อผ้านี้พี่ๆพนักงานออฟฟิศสั่งบ่อยมาก ต่อไปเป็นเนื้อผ้าเม็ดข้าวโพด เนื้อผ้านี้จะมีความฟูอยู่ทรง และสวยสะท้อนแดด แต่ถ้าพี่ๆคนไหนเป็นสายกีฬา วิ่ง หรือกวนแบด เราก็จะแนะนำเป็นเนื้อผ้าดาวกระจาย เพราะมีน้ำหนักเบา ใส่สบาย และระบายอากาศได้ดี ต่อไปจะเป็นเนื้อผ้ารังผึ้ง
เนื้อผ้านี้จะมีน้ำหนักเบา
ระบายอากาศได้ดี และที่สำคัญคือพี่ๆกวนแบดสั่งบ่อยมาก ต่อไปจะเป็นเนื้อผ้าเม็ดข้าวสาร เนื้อผ้ามีความอยู่ทรง ลมผ่านได้ หรือจะเป็นเนื้อผ้าแบบสี่เหลี่ยม ก็ใส่สบาย น้ำหนักเบา และที่สำคัญคือระบายอากาศได้ดี แต่ถ้าพี่ๆแก๊งไหนเป็นสายเท่ๆ คูลๆ พวกเราก็ขอแนะนำเป็นเนื้อผ้าสายฝน เนื้อผ้ามีความอยู่ทรง แข็งนิดๆ แต่ดูดีมาก และถ้าพี่ๆคนไหนกำลังหาเสื้อทีม หรืออยากได้ที่ปรึกษาหรือคำแนะนำทักมาหาเราได้เลยนะครับ ที่ FinixSports